จักชื่อของเจ้าเช็ค สุภโชคสารชาติ ที่ซัดคนเดียว สอง ประตูใส่อินโดนีเซีย ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวันอังคารที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา กว่าจะมีวันนี้ได้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เรามาลองไล่เลียงกันเลยดีกว่าครับ สุภโชคเกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีน้องชายต่างพ่ออย่างสุพนัทเหมือนตา ที่ลงเล่นให้กับสโมสรเดียวกันอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เขาเริ่มต้นกับสโมสรด้วยการเป็นเด็กเก็บบอลเมื่ออายุ สิบสาม ปี และได้รับโอกาสเดบิวต์ทีมชุดใหญ่นัดแรกในปี สองพันสิบห้า ครับ เขาทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดในเกมที่บุกไปเสมอกับซูเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ สอง ประตูต่อ สอง เมื่อปี สองพันสิบหก ต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด เขาได้รับรางวัลนักฟุตบอลเยาวชนยอดเยี่ยมแห่งปี จากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ในงาน เอฟ เอ Thailand Award และเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ เขาเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดอันดับ สาม ที่ทำประตูได้ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ใส่ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ส ทีมจากแชมป์เคลีกของเกาหลีใต้ครับ และด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมทำให้เขาขยับขึ้นมาเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในอันดับที่ สิบ โดยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นรวมกัน ยี่สิบหก ประตูครับ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้เท่านั้น อนาคตจะเป็นเช่นไรกับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติก็